โอเค เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ แล้วก็กระดาษด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แกะออกได้เลยครับ ตัวนี้ต้องแกะนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการมองไฟ ป๊อปคอร์นสำคัญมากคือการดูไฟครับ ไฟต้องแรง ยังไงก็ต้องแกะ มาดู รายละเอียดใกล้ๆกันอีกทีนึง สูตรเดี๋ยวจะส่งไป กับเครื่องนะครับ ใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เรามาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ ใส่สีดำเส้นนี้ปลั๊ก outdoor เส้นใหญ่ แล้วก็แบตเตอรี่มีใส่พ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาคีบกับแบตเตอรี่ก็คือคีบตามสีตามขั้วครับ แดงบวกดำลบ ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ใช้แบต 12 โวลต์ ลูกเล็กขึ้นไปใช้ได้หมดครับ กรณีใช้ไฟบ้านเราจะเคาะสวิตช์มาฝั่งขวามือ 220 โวลต์แบบนี้ครับ โอเค มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกันครับ ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเราเคาะมาซ้ายมือตัวนี้คือทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดดึงสลักตัวนี้ออกนะครับ แยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้ห้ามล้างน้ำ ทางร้านรับประกันให้1ปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งหมดนี้ล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็เปิดล้างฝอย ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยกรณีสกปรกมากๆ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิทครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง ก่อนเลือกใช้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าแรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ กรณีเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ เปิดสุดคือแบบนี้ ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเปลี่ยนสี แล้วก็เป็นไฟลอยๆครับ เช็คช่องอากาศนิดนึง ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้เน้นเลยว่าต้องไฟแรงเต็มก้นหม้อ ผมถึงบอกว่าตัวนี้ต้องแกะออกเพราะเราต้องมองไฟตรงนี้ครับ โอเคครับ